บายดีจ้า เบิดสุขุสุคนมื้อนี้นางน้อยก็สิมาเป็นมือกลองให้สาวอ้นเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
แม่ปง อานนท์อานนท์น้อยดินนำอยู่เด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
สดิงเพิ่นก็
ล้างผัก
ล้างผักแล้วก็มาอันนั้น
ปาดมะเขือไว้พี่น้องไว้กินกับลาบปลาบ่ ลาบปลาจ้า
จะเออานนท์น้อยฮะ
กินน้ำแต่เช้าเลย
ทางสาวอ้นพี่กะ
สบายดีพี่น้อง
เพลอป่าก็เพลอ
ปลาตอง ปลาเผลอวะค่ะ
ปลาเพลย
ตำทะเลก็มีบ่
ปลาตองกำลังขูดเอาอันเนื้อปลา
ปลาอีหยัง นะ
ปลาอีหยังทางลาวก็สิว่าปลาประมาณนั้นเนาะ ผู้ไทยอะปลาเผลอ
ปลาเลย นอน อืม
เฮ็ดลาบปลามันมาสู่กันกินบอกกุ้ง
ซีนมันน้อยเนาะแต่ว่ามันแซ่บเนาะ
แม่
กลางไร
ซีนบ่หลายก็แซ่บ
แต่พอเวลาเฮาอัน มันขึ้นนะนะโอ้โห
ปลาในกลางได้
แห้งก้นแห้งขึ้นนะกุ้งปลาตอง
โอ้ยินหนังอะนน พอแล้ว
แม่ปุงก็มาเก็บอัน มาโทผู้อีกเลยเด้อจ้า
มาเชื่อผู้
<laughs> เป็นลายแท้
ได้เดียวดกดก
ไก่พอดี
พอแล้วเนาะ
มามาเมื่อหน้าง่ายกว่านี้มาเมื่อหน้า
ป้าลายแท้
พอเลย ไปสิกินบ่เบิด
สะอ้นใหญ่กะตำมาเพชรแห้งเด้อจ้าสะอ้นน้อยกะ ฟัก ซีนป่า บ่กุ้งปะก็ไปเอาโฮซิเคอร์
หัวจะไข่ ข้างหม้อต้มปลา ใส่ใบขี้โหดหัวจิงไข่หัวข่า
โฮเคอร์เออบ่กุ้งก็มาเอาโฮค่าเด้อจ้า ได้แล้ว ได้หน่อยเดียว
ไม่เคยเป็นหัวครับ
เอ้ยว่าย่านมันยังบ่เป็นหัว มันอ่อนๆอยู่ นี่เด้ เคยเป็นคน
เราจะทับเข้าไปนะมันตาย
ตำข่าไปตำซีน
ยังที่หู
ส่วนใบขี้หูดไปตำพี่น้อง อืม
ข่าอยู่ในเฮือน สด
อ่อนค่ะอะไรเงี้ย ข่าอ่อนจัง ปกติกับใส่ร้ายปานนี้
ๆน้ำซุปด้วยพี่น้อง
ปลาลงเรียบร้อยนะ
ก็สิแตกเป็นโคกเนาะ
อืม เป็นนัว
เหนียวเนาะ
จะข้าวคั่วลงไป ใส่มะเขือ ตำเข้ากัน ปรุงก็มาซอยผักหอมให้ด้วยจ้าพี่น้อง ผักหอมใส่ลาบ จะมาใส่น้ำปลาแดกเลยจ้าพี่น้อง ขะลนขะลนขะลน เนื้อปลาแตก เข้ากับน้ำปลาแดก
อืม พริก
ขะลนขะลน
พริก
ไว้เป็นแบบ
เย็น
เน่า
<laughs>
ใช่ไหมคะ
บ่ใส่แต่ผักหอม ใส่ปลาแดกลงไปอีกพี่น้อง
ไม่ใช่เราไม่ได้เด็ด
ไว้กินกับ ขะล่นขะล่น แล้วแล้วผักหอมลงแล้วจ้าพี่น้อง
น้ำสดเฮาก็สุกแล้วพี่น้อง มันก็ได้เอาลาบ มาขั่ว เห็ดสุกแล้วพี่น้องบ่ได้เห็ดดิบ ได้หลายเติบ สองตัว
ลาบปลาเฮาก็แล้วเด้อจ้าพี่น้องเฮาเอามาคั่ว ให้มันสุกเฮาบ่ได้พากันกินดิบดอกพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวอ้นมหาไซในเด้อจ้า แล้วก็ฝากช่องครอบครัวสาวผู้ไทยในเด้อจ้า ลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย